สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนวลพารวย ตอนนี้นวลพารวยก็อยู่ กับค่ะ กับอาจารย์ปานี่ งวดที่แล้วก็เลขท้ายสามตัวค่ะ เขาเลขท้ายสามตัวว่าไปออกเลขท้ายสามตัว สองงวดที่แล้วก็เขา ตรงๆค่ะ เลขท้ายสองตัว กะงวดนี้อาจารย์เพิ่นสิให้ตัวใด ก็ไปฟังน้ำกันไปเบิ่งน้ำกันเพิ่นว่างวดนี้แห้ง แห้งคักเลขบ่หลายตัวว่าซั่นค่ะ เพิ่น
ห้าเก้า ของห่างกันสี่เก้า
ตัวใหญ่ๆเด้อพ่อเด้อ
สี่เก้า สี่เก้า
เอาปากกาอันนั้นให้นะ
ถ้ามันมีปากกานั่นเหรอพ่อ
นี่แม่พ่อเอาอันใหญ่ๆจังสินะ
ว่าเดี๋ยว อ่า คือว่าสิลอกเอาไหมสัน
เออเฮาลอกเอาบ่
อ๋อ
ลอก
อืมเดี๋ยว
จ้า
เอาไหม
จังดอก
จ้าจ้า
เขียน
ไม่
ก็ได้จ้า
ให้เป็นตัวอย่างซะก่อน
จ้ะได้ค่ะพ่อ
สิบหก
เข้ามาแล้ว
อืม เป็นไง
อาจารย์ปานี่ครับ สวัสดีครับ
ครับ
กำลังคำนวณอยู่มันบ่ครับ
อืมกำลังจับคู่ให้
ค่ะ
อืม อันนี้คู่ล่าง
จับคู่ล่าง
คู่ล่าง
คู่บน
อันนี้คู่บน
ค่ะ
แล้วก็สามตัวสามตัวลอตเตอรี่ซื้อลอตเตอรี่ซุ่มซุ่มนี่เขาก็ซื้อลอตเตอรี่ได้คือเก่าล่ะ
ค่ะรุ่นได้หลายรางวัลเนาะพ่อ
อ่า ได้หลายรางวัลเนาะ สองศูนย์ สองศูนย์หกด้วยสองศูนย์หก หนึ่งสี่เก้า ศูนย์สี่แปด ตามตัวลอตเตอรี่ของเลขไทยรางวัลเลขไทย รางวัลเลขไทย หมุนสองเทีย
เลขท้ายสามตัวหมุนสามครั้งบอกค่ะ
เลขไทย
ผ่านมา
หมุนสองเทีย
เอาตรงๆเนาะค่ะพ่อ
โอ้หมุนสองครั้ง
งวดที่ผ่านมาเขาตรงๆให้สามใบ
น่ะเบิงเบิงเบิงสถิติเก่าก็ได้จ้ะ
ของเก่ามันจะเข้าสามเจ็ด
สามเจ็ดเก้า
สามเจ็ดเก้า
เก้า
สามเจ็ด
เด้เนาะครับ
สามเจ็ดเก้า
เก้าตรงๆค่ะ
เข้าสามเจ็ดเก้าแล้วแล้วนี่นี่เท่านี้
โอ้มีเท่านี้แล้วแล้ว
โอ้เลขหน่อยลงหน่อยเลขหน่อยตัว
นี่ได้จักครูผู้ไหนครับอาจารย์
ล่างได้สาม
นี่เลขเก้าอยู่แต่ว่าแยกแยกแยกตัวนี้นี่
สามคู่สามหางล่างเนาะพ่อ
ของอันนี้อันนี้สองสามคู่
ห้าสอง เจ็ดสองเก้าสอง
อืมเอาเดี๋ยวเดี๋ยวให้พี่น้องรอเพิ่นก่อนครับ
ล่าง
เราลอกเอา ตัวอย่างมันก็มีแบบนี้แหละตัวอย่างมัน
เอาขึ้น
อืม
เดี๋ยวสิลอกตัวใหญ่ๆให้
เก้า
อืม
พี่น้องเบิ่งชัด
ที่มาที่ไปงวดที่ผ่านมาเขาเต็มเต็มมันบ่อาจารย์ครับ
เก้าเต็มเต็ม
ข้าวสามเจ็ดเก้าเนาะครับ
ห้าเก้า
เอาลอตเตอรี่
เนาะ
เอาลอตเตอรี่ตัวนี้เลยเนี่ย
อ๋อครับครับเขาเลขใช่เนาะ
แมนสี่
สามเจ็ดเก้าครับ
ไปหาซื้อมาได้อยู่วันแดงนั้นบ่มี
ครับครับครับ
แต่เดี๋ยวนี้ซื้อมาแล้วเนี่ย
อืม
เอาใส่อีกตัวหนึ่งซะเนาะซื้อมาแล้ว
โอ้อาจารย์ซื้อมาแล้วบ่ครับ
ตัวนี้บอกเขาเจ้าบอกเขาเจ้าไปแล้วนี่
แปด
โอ้ซุมนี่วันเอาไป
บอกเขาเจ้าไปแล้วคุณยั่ว
แต่ว่าอาจารย์ลงทุนมาแล้วตัวใดนะครับงวดนี้
ร้านนั้น ตัวนี้ สี่เกียรสอง
สี่เจ็ดสอง
ลอตเตอรี่นะ
ครับลงทุนมาแล้ว
ซื้อแล้ว
มันมีเอ่อ เลขสามสามชุดสี่ชุดเนาะครับเลขสาม
มีสี่สุด
อาจารย์ลงทุนจักตัวแล้วครับลงทุนมาตัวใดนะครับ
ขันเอาตัวนี้ มีตัวนี้ล่ะ
โอ้
จุ่มนี่ล่ะ
สี่เจ็ดสองลงทุนไปแล้ว
อันนี้แน่นเลยให้นักๆนี่นี่นี่สองสองตัวนะจุ่มนั่นเป็นกันไป
โอ้หาสองเจ็ดสองให้เน้นเลยครับ
จุ่มเรียกล่าง เรียกล่าง
ครับพ่อพ่อเรียกพ่อ
เรียกวิ่งสองสามเก้าประกันงวดนี่
โอ้ประกันเลยบานนี้งวดสอง
ประกัน มาแน่นอน
สองสามเก้าประกันเลยว่าสั่น
มาแน่นอน
อาจารย์ครับเลขเลขส่วนมากเลขอาจารย์ต้องกลับบ่ครับส่วนมาก
แต่ละสามเก้าคือบ่เห็นว่า มันก็ เราแน่นอนบ่ได้เพราะว่าเลขงวดนี้มันก็มีส่วนกลับของมันคือกันอยู่
โอ้มีส่วนกลับเนาะครับ
โอ้เพิ่นกลับ
อ่าเพราะว่า มันมีส่วนกลับของมันอยู่
แต่ว่าส่วนส่วนมากสิบ่ได้กลับมันบ่ธรรมดา
อ่า ส่วนมากก็สิบ่ได้กลับ
จะให้
คือยัง
กลับไว้ละ
ตัวอย่างงวดก่อนเนาะเฮาก็บ่ได้กลับแล่นจับคู่ใส่ให้
กันพลาด จ้าจ้าแม่นอยู่เลขแล้ว
ได้เลยแล้ว
พ่อสองศูนย์
สามเจ็ด
แต่ว่าหาได้
แปด
เก้า
ยากที่ลอตเตอรี่สองศูนย์หก
สองศูนย์หก
สอง
สองศูนย์หก
เลขวิ่ง
ว่าพื้นเลขกันว่าพื้นอันนี้นี่ ถ้าซื้อหลายๆใบเนาะยก
ครับมันก็เข้าตรงๆเนาะลอตเตอรี่เนาะเป็นเงินเลยเด้ครับ
มันก็เป็นเงินหลาย อ่ามันหาได้ยากนี่มันออกมาแต่ละงวดมันจะบ่คือกันนี่บ่ซ้ำกันนี่
อืมครับครับ
เลขลอตเตอรี่
วันนี้มั่นใจครับเนาะสี่สี่เจ็ดสองนี่เนาะ
งวดนี้ปันใจ
ตัวใดที่อาจารย์มั่นใจที่สุดงวดนี้
เอาตัวนี้เข้าไปอีกก็ได้ตัวนี้ ตัวนี้เอาเนี่ย
โอ้แถมให้อีกว่าหนึ่งเก้าแปด
หนึ่งเก้าแปด
อันนี้ได้เมื่อคืนนี่
แถม ตัวใดเมื่อคืนนี่สิครับ
ได้เมื่อคืน
ฝันบอกครับตัวนี้
บ่ฝันปูเพิ่นปูบ้านเพิ่นให้
สี่เจ็ดสองได้แถมหนึ่งเก้าแปดต่อพ่อ
ปูตาบ้านเพิ่นให้ แถมหนึ่งเก้าแปดคัด
หนึ่งเก้าแปด
เลยให้ซับเอาอยู่นี่ล่ะตัวนี้เพิ่นวางสั่นเด้เพิ่นว่า
ปูติ
ปูเพิ่นว่าให้ซับเอาอยู่นี่ว่าซั่นเด้ว่า
อืม
จับคู่ล่าง
ล่างหาสองตัวเดียว
โอ้เน้นหาสอง
เน้นหาสอง
กับเจ็ดสองเนาะค่ะ
เจ็ดสอง
แต่ว่าร่างนี่มั่นใจหาสองตัวเดียวที่ที่มั่นใจ
อ่า ใจหาสองตัวเดียว
เจ็ดห้าสองเจ็ดสองเก้าสอง
แต่เรามั่นใจหาสองว่าสันตัวเดียวว่าสัน
หาสอง
อ่ามั่นใจเนาะ
ล่าง
นี่ล่ะ ชุดนี้นี่ถ้าเข้ามามันสิเข้าได้ทั้งบนทั้งล่างนะบัด
ตัวใดครับ
ชุดเดียวนี่ละ
โอ้เออโอ้งวดนี้วัน
โอ้สิ
อ่ามัน
เอาไป
มั่นใจสิเขาทั้งบนทั้งล่าง
จะเข้าได้ทั้งบนทั้งล่าง
งวดนี้งวดนี้
งวดนี้
ได้ทั้งบนทั้งล่างมัน
ค่ะ
อาจารย์ท่วนท่วนให้นะครับท่วนตัวเลขให้นะครับ
ส่วนว่า
ครับเริ่มต้น เลขวิ่ง
เริ่มต้นเลขวิ่งของวันที่สิบหกงวดนี่เลขวิ่งประจำงวด คือสอง สามเก้ามาตัว
โอ้ในสามตัวนี่มาตัวหนึ่งวันต่อไป
อ่านั่น หรืออาจจะมาน้ำกันก็ได้
ครับ
สองสามเก้านี่มาตัวถ้าจับคู่แยกออกมาเป็นสิ้นส่วนมันจะมีห้าเก้า
อาจจะมาด้วยกัน
สี่เก้าหนึ่งหก สามเจ็ด สองหก เก้าแปด
แต่ว่าอาจารย์ไปเติมเลขหนึ่งให้มันบ่
ไปเติมเลขหนึ่งใส่ เพราะว่า ลอตเตอรี่มันไม่มีขายไหม
อืม
อยู่บ้านอยู่บ้านเฮ้าเนี่ยบ้านแดงเลยไม่มีขาย
โอ้ลอตเตอรี่ว่ามีขายแล้วมันบ่ครับ
บ่ เจ็ดแปดเก้าเจ็ดเก้าแปดไม่มีขาย
ครับ อันนี้
ว่าเน้นล่างนี่คือตัวนี้คือมาห้าสองกับเจ็ดสองเก้า
ห้า
อืม
สองกับเป็นร่อง
สองกับเจ็ดสอง
อืม
ลองเก้าสองลอง
อ่าอ่า อ่า
ตัวเน้นนี่ห้า
อืม
อ่าแต่ว่าอย่าลืมกลับไว้รถนี่
สอง กับเจ็ดสอง
โอ้
อย่าลืมกลับ
ถ้าถ้าบ่กลับมันจะเสียใจมัน
ค่ะ ค่ะ
อืมครับ
คน
ค่ะ
ครับ
เสียดายเงิน
เฉพาะล่างเนาะค่ะ
ห้าสองกับเจ็ดสองนี่กลับน้ำแน่
ห้าสองครับ เจ็ดสองเฉพาะล่าง
เฉพาะล่างมันบ่ครับ
เฉพาะล่าง
ไม่กลับจะเสียใจ
เด
อ่าถ้าบ่กลับนี่มันจะเสียใจน้ำคน
สามตัวตัวใดพ่อพ่อมั่นใจตัวใดจ้ะ
สามตัว
ขีดเส้นใต้ให้แน่ค่ะ
ตัวมั่นใจที่สุด
สามตัวตัว
สองศูนย์หก
สอง
สอง
สองศูนย์
ศูนย์หกของ
ศูนย์หก
หกค่ะ
รัฐบาลนะ
สองศูนย์
อาจจะออกเลขสามตัวของรางวัลที่หนึ่งกับบ่แน่
อ๋ออาจ
แต่ว่าเขาหาซื้อลอตเตอรี่ไว้รอดเนี่ย
ซื้อไว้เลยสองศูนย์หก
เพราะมันก็ได้ซื้อเบิดคือเก่าล่ะ
สองศูนย์หก
ลอตเตอรี่
ก็ซื้อมัดแล้วท่านเราว่า
อ่าแต่ว่าขันขัดซื้อนี่มันได้หน่อย
สองศูนย์หก
ถือว่าซื้อร้อยใบมันว่ามันถึงยี่สิบใบ
ค่ะ
อันนี้ซื้อร้อยใบ ถึงยี่สิบใบเท่ากันสมมติ
ได้
อืม
ว่าตัวนี้จะได้หลายกว่า
หลาย
ครับอ๋อครับครับความหมายเนาะ
เออ
ความหมายเป็นสั้น
นั่นละ
พ่อสองตัวบนเดี๋ยวจ้าพ่อ
ก็เป็น นี่เด้สองตัว
ตัวใดมั่นใจ
สองตัวบนเนี่ย
เน้นตัวเด่นเห็นไหมพ่อ
ค่ะเน้นตัวใดค่ะ
เงี้ยตัวเด่นเตี้ย
ค่ะ
นี่เด้
สองหก
สองหก
เน้นสองหก
สอง
เด่นสองหก
สองหก มันก็เข่าตัวนี้คือเก่าล่ะ
ค่ะ
เข่าตัวนี้คือเก่า
อ๋อจ้าจ้าจ้าสองหก
สองหก
สองหก
โอ้
เน้นสองหก
เงี้ยตัวเด่นสอง
ที่จริงเลขก็บ่หลายตัวดอกถ้าที่ว่าแต่ว่ามันหันคือเบิ่งคือหลายซื่อ
อ่าคือคันเฮ้าสิเอาตัวเดียว มันโมเมนพระอรหันต์ แล้วพระอรหันต์มันก็บ่บอกว่า
<laughs> เอากัคือว่าอันนี้ก็แนวทางเนาะ
เออมันก็ต้องมันเป็นแค่แนวทางไว้เรียกคำนวณออกมา งาน
ตรงปะ ขีดเส้นใต้ให้เพิ่นเห็นชัดๆงาม
เออเออเฮ็ดเฮ็ดตัวงามอยู่ตรงนี้
อืม
เลขสามตัว มีหลายคู่เนาะวันนี้เนาะ
บ่เป็นหยังค่ะพ่อเราก็
เอาบ่เป็นหยังหรอกฮะ
มาคู่ใดก็จังค่อยจับเอา
เออ
แล้วก็ไปแยก
ค่ะ
น่าจะเอฟซี
เนาะค่ะ
เพิ่นดอก
อันไปซื้อ
เอาพ่อยกให้นะค่ะ
แต่ว่าไปซื้อให้ไปหาซื้อตัวนี้ ก่อนหมู่
สองศูนย์หก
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 ครับ
ค่ะ
ครับ อาจารย์ครับหมุนหมุนมาทางนี้นะครับวันนี้ อ่าอ่าอ่าเดี๋ยว
ไปหาซื้อสามเก้าเลขวิ่งประจำงวด เลขจับคู่กับ
สองศูนย์หก
สองศูนย์หก
ศูนย์สี่แปด
ศูนย์ สี่แปด
หนึ่งเก้าแปดเนาะค่ะ
หนึ่งเก้าแปด
โอ้เพิ่นไออาจารย์เพิ่นเพิ่มให้เป็น
เพิ่มให้เป็นหนึ่งตัวนี้
หนึ่งเนาะค่ะ
เป็นหนึ่งหลักร้อย เพราะว่าถ้ามีโอกาสมา หนึ่งเจ็ดหนึ่งว่าหนึ่งมันถึงมาเป็นหลักร้อยอีก
อืมโอ้มันหนึ่งมันถือมาเป็นหลักร้อยจริงวันนี้ครับ
หนึ่งถึงมาเป็นหลักร้อยคือเก่า ว่า
พอคำนวณจากตัวนั้นเนาะ
ครับ เพราะว่า อันหาเก้าก็อยู่ในในสูตรของมันสามเจ็ดก็อยู่ในสูตรของเลขวิ่ง ห้าสองก็อยู่ในสูตรของเลขวิ่ง สี่เก้าก็อยู่ในสูตรของเลขวิ่งคือกัน มันออกไป อันนี้สองหกนั่นบ่เจ็ดสอง แต่ละอันสองตัวล่าง อันห้าสองนี่ใส่
ห้าสองเจ็ดสองครับ
บ่มีห้าสอง
นี่เด้หาสองอยู่
นั่นเด้ค่ะ
ตัวนี้โอ้สายนี่เนาะ
จ้า
ค่ะ
ค่ะ
ครับ
ห้าสองเจ็ดสองเก้าสองเนี่ย
ค่ะค่ะ
นี่ละ
ล่างอยู่ข้างล่างค่ะ
ล่างสองตัวล่างสองตัวบน
ห้าสองเจ็ดสองเก้าสอง
เน้นตัวนี้
เน้นขีดเส้นใต้สีแดงเนาะค่ะพ่อ
ตัวห้าสอง ที่ขึ้นไปสีแดงให้ให้นักไว้
ค่ะ
ให้นักไว้
ที่ขีดเส้นใต้นี่ให้นักไว้รถที่อาจารย์ครับ
ให้นักไว้ แต่ว่าหาซื้อให้ครบเจ้าก่อนจุ่มนั่น กันไว้
งวดนี้อาจารย์มั่นใจก็สูงวดบ่ครับ
มั่นใจว่านี่มั่นใจ มั่นใจเอาล้านแล้วเนาะ
โอ้
เอาล้านเปอร์เซ็นต์เลยทีครับ
งวดนี้อาจารย์เพิ่นมั่นใจ
ว่านี่เอาล้านแล้ว
พ่อ
ล้าน
ว่าเนี่ย
ถือถือนิ่งๆนะเด้อพ่อเด้อ
ถือนิ่งๆเลยค่ะบ่ต้อง
เอา
นี่เดี๋ยวกล้องสิจับเอาดอกค่ะ
โอ้งวดนี้อาจารย์ปานี่มั่นใจล้านเปอร์เซ็นต์เด้อครับพี่น้อง
ว่านี่เอาล้านว่านี่
เราบ่เคยว่าล้านเปอร์เซ็นต์เด้
คาดลั่นเด้อ
เราบ่เคยเว้าคำนี้จากเทืองวดนี้เราเว้าเด้อค่ะล้านเปอร์เซ็นต์
เราอยู่งวดเก่า <laughs> งวดที่บางหนึ่งบ่กล้าล้านบางหนึ่งหัน
งวดบางหันเราบ่กล้าประกันให้เลย
วันนี้รับประกันล้านเปอร์เซ็นต์มาสั่นครับ
ล้านเปอร์เซ็นต์งวด
อาจารย์ปานี่มีหยังสิฝากถึงพี่น้องเอฟ
ก็
ซี บ่ครับ
อาจารย์ปานี้ก็สิขอแนะนำให้ หาซื้อลอตเตอรี่เป็นไงเพราะว่าส่วนมากแล้ว รัฐบาลแนะนำให้ซื้อของรัฐบาล
ค่ะ
เพราะว่าการซื้อเลขใต้ดินบนดิน มันก็ผิดกฎหมาย แต่ว่าถ้าเฮาหาซื้อรัฐบาลได้ก็ซื้อรัฐบาลดีกว่าซื้อใต้ดินบนดิน
ค่ะ ค่ะ
ดีกว่าแล้วก็พิจารณาซื้อ บ่ให้ทุ่มเกินไปบ่ให้เทเกินไป การเทหลายมันก็เสียใจหลาย
ครับ
ให้พิจารณาพอดีพองามนี่ละ
ครับให้มีสติเนาะ
ค่ะ
อ่าให้มีสติปัญญาเรียกสื่อพิจารณาหาเอาซื้อเอาเท่านั้นละพี่
ครับเนาะ
ค่ะ
น้องก็ได้
ส่วนตัวเลขสามตัวที่คุณพ่อมั่นใจ
อ่า ส่วนตัวเลขสามตัวนี่ก็ที่เน้นก็คือ สองศูนย์หก
ค่ะ
สองศูนย์หกนี่มาแน่นอน
มีรางวัลแน่นอน
มีรางวัลแน่นอน
อืม สองตัวบนพ่อ
สองตัวบนก็คือ
ตัวเด่นตัวเน้น
สองหก
สองหกค่ะ
นี่สองหก
ค่ะ สองตัวล่าง
สองตัวล่างก็ห้าสอง
เจ็ดสอง
เจ็ดสอง
ค่ะ
แต่ว่าตัวเน้นก็มี
เก้าเก้าสองนี่ก็ซื้อไว้
ครับผม
บ่พลาด
พ่อว่ากลับในเด้อว่าสันบอกพ่อ
มีกันไว้ แต่ว่ากลับไว้ให้กลับไว้เด้อ
ค่ะ
มันสิหากเกิดมาว่าบ่กลับว่ามันสิเสียใจเนาะถ้าใครกูเสียกูหรือเสียเพิ่นจังซี่นะ
ค่ะ
อืม
ค่ะ
ก็ต้องกลับไว้ดีกว่าบ่กลับ
ซื้อเลขบอกกลับมันสิตับแตกว่าสันเพิ่น
ค่ะ
นั่นนะ
ว่าเนาะพ่อ
งาน
เก้าสองนี่พ่อวาดเป็นตัวร่อง
อ่าเป็นตัวร่องอ่าร่องตัวกัน
ตัวกัน ค่ะ
ค่ะก็ขอขอบคุณนะคะคุณ
อ่า
พ่อนะคะ หรือว่าอาจารย์ปานี่เนาะค่ะ ที่แบ่งปันตัวเลขแนวทางในงวดวันที่ สิบหก ตุลาคมนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบ
ครับขอบคุณหลายๆครับ
ครับขอบคุณ
อาจารย์ครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ
นี่เด้อค่ะ ตัวเลขทั้งหมดของอาจารย์ปานี่ อาจารย์ปานี่งวดนี้เพิ่นมั่นใจล้านเปอร์เซ็นต์ค่ะพี่น้อง งวดที่แล้ว เลขเพิ่นกับเขาเลขท้ายสามตัวเนาะค่ะ งวดที่แล้วเพิ่นบ่กล้ารับประกันงวดนี้เพิ่นกล้ารับประกัน อยู่ในนี่มีรางวัลอาจสิถูกเทิงบนเทิงล่าง แล้วก็เลขท้ายสามตัวสองตัวนี่มาแน่นอนว่าจันเพิ่นว่าค่ะ สำหรับเลขวิ่งอาจารย์ก็มีสองมีสามมีเก้า ตัวเลขที่อาจารย์มั่นใจก็สองศูนย์หกเนาะค่ะสองศูนย์หก สำหรับเลขบน สำหรับเลขบน ตัวเพิ่นมั่นใจ สองตัวบนก็สองหกค่ะ สำหรับสองตัวล่าง ที่อาจารย์มากที่สุดก็ห้าสองเจ็ดสอง ตัวร่องก็เก้าสองค่ะพี่น้อง เอาคัน พี่น้องได้เบิ่งได้ชมแล้วก็ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังเด้อค่ะคันมักก็จังค่อย ซื้อคันบ่มักก็เลื่อนผ่านเด้อค่ะ การลงทุนมีความเสี่ยง สำหรับตัวเลขทั้งหมดอาจารย์เพิ่นก็ให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางเนาะค่ะ มักตัวใดชอบตัวใดก็จังเขียน ซื้อ แต่ว่าอาจารย์เพิ่นก็มั่นใจล้านเปอร์เซ็นต์ค่ะงวดนี้ ขอบคุณพี่น้องที่เขามารับชมรับฟัง โชคหมานร่ำรวยเด้อค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ